สคริปต์ฝรั่งพ่อไอ้เหี้ย บางครั้งกูว่าเขียนเสร็จแล้วกูเพิ่งไปดูว่ามันก็ทำเหมือนกันไงกูจะไปลอกมันทำเหี้ยอะไรสคริปต์โง่ๆอันหนึ่ง มึงจะรู้อะไรกับชีวิตกูที่ผ่านมาความจริงที่คนพูดบางครั้งมันก็หลอกตากูเริ่มไม่รู้อันไหนจริงอันไหนแค่หลอกด่า What the fuck บางครั้งก็งงงวยกูก็ให้คุยไปตาม step อย่างที่มึงชอบทำสคริปต์คือลอกเลียนและโปรโมทเอาให้โลกจำทำอะไรไม่ต้องลงแรงสักนิดนี่มันดีจังและสิ่งที่มึงทำนั่นแหละที่ทำให้วงการพังเปลี่ยนชื่อเก่งไอ้สัตว์ สคริปต์แค่ rename same same นั่นแหละที่มึงถนัดบางครั้งกูเปิดมาดูสุดท้ายกูยังคงต้องกำหมัดชีวิตมึงง่ายดีไอ้เครื่องถ่ายเอกสารฝากถึงพวกเหี้ยที่ใส่ร้ายกูไม่เลิกมีปัญหาก็เข้ามาคุยหรือจะลุยกับกูก็ได้ทำตัวเป็นผักอบไร้ประโยชน์โถไอ้ควายตัวเองอะดูดีแต่คนอื่นอากาศชิบหาย ไอ้แค่หน่วงอะกูเข้าใจนะเว้ย แต่ไอ้เหี้ยลูกขายฝันน่ะกูว่ามึงพอแล้วนะไอ้เหี้ย ไม่เห็นประโยชน์ส้นตีนเลยเลยเหี้ย มึงซื้อไปได้ไงกับไอ้ดิสอวตารมึงมั่นใจได้ไงกับไอ้เฟสไม่มีหน้าจะทำอะไรได้โปรดไต่ตองดูสักนิดสุดท้ายมานั่งบ่นว่าโดนโกงน่าสงสารว่าโอ้ชิตลุงงี้ผมเจอพี่แต่แรกก็ดีแล้วเนี่ยกูฟังมาแบบนี้ทุกครั้งก็เริ่มจะชินชาโทษทีที่ทักมาแล้วตัวผมไม่มีเวลาพูดถึงเด็กกระโปกเด็กกะโหลกมันก็เยอะพูดถึงก็เปลืองน้ำลายสุดท้ายก็เลอะเทอะบางครั้งก็ทำให้ฟรีสุดท้ายเอาไปขายมึงโตมาแบบไหนไม่รู้จักคำว่าหน้าไม่อาย มึงมันหน้าด้านไอ้เหี้ยใครที่ดีอยู่แล้วใครรันวงการอันนี้ก็ชื่นชมคนเก่งก็มีเยอะแต่ส่วนมากไม่ค่อยจะออกตัวมีแต่พวกขี้โกงและทำให้วงการมันขุ่นมัวสิ่งที่กูพูดกูว่ามันมีคนหัวอุ่นชัวร์ฝากถึงพวกเหี้ยรีใน FiveM ก็อตคนอย่างพวกแม่งน่าเจอเต็นกูซักล็อตหลอกตัวเองว่าดูดีสุดท้ายไอ้ขี้ก๊อปเขารู้กันไปทั่วว่ามึงมั่วกันชิบหายโถไอ้ควาย พวกมึงนี่สบายกันจังนะโหลดจากห้องสคริปต์ฟรีไปแปลไทยขาย ดีจริงๆเลยสัตว์ สคริปต์พันสองพันไม่ได้เหรอ ได้ทำได้เว้ย แต่ไอ้พันสองพันที่มึงว่ามันเอาตัวหลุดของเพื่อนกูไปยำทะเลเลยไง กูทำแบบนั้นไม่ได้ไงเพราะมันเพื่อนกูอะ มึงก็รู้ดีกูไม่ขายเพื่อนแดกมึงก็รู้ดีอันไหนมันต่างและมันแปลกมึงก็รู้ดีอันไหน control C control V มึงรู้อยู่แล้วนี่ว่ามี dev wannabe พอ กูว่ามึงควรจะพอก่อนอันไหนที่ทำไม่ได้กูว่ามึงควรจะฝึกก่อนสคริปต์ยากมึงก็กลับไปพักผ่อนเหมือนมิลลิที่เคยบอกว่ามึงควรจะพักก่อน